ท่านผู้ชมคะ ในแต่ละวัน แต่ละเดือน แต่ละปี มีเหตุการณ์ต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย หลายครั้งที่รู้สึกเหมือนมีผงเข้าตา แก้ปัญหาไม่ถูก แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป เชิญรับชมรายการคุยสไตล์กังฟู ที่บ้านบ้านทีวี เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณก่อนสิคะ มีนักตอบปัญหาชีวิตชื่อดัง และหลานสาวขี้สงสัยรอท่านอยู่ หากท่านพร้อมแล้ว เชิญพบกับพวกเราได้ในเวลาต่อจากนี้ เพื่อนรักในยามสุข เพื่อนทุกข์ในยามเศร้า เขานั้นหรือคือขวัญใจคนเดิม อากังฟู ไทยเพลย์บอย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟู ดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอย แล้วก็
ค่ะเบียร์ค่ะ ภารวีกดนอกค่ะ
เราก็พบกันเป็นประจำทุกคืนนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณ
ค่ะ ค่ะ ทางบ้านบ้านทีวี
ครับ ที่ช่องนี้แหละครับ
ค่ะ
ที่ช่องฉันเปิดนี่แหละครับ
ค่ะ ช่องเจ็ดสิบสาม หรือว่าช่องหนึ่งหนึ่งเจ็ด
พอสี่ทุ่มเราก็เปิดมาดูเลยครับ
ดูได้สองช่อง
แต่เสาร์อาทิตย์ก็เว้นสักหน่อย
ค่ะ หรือไม่อย่างนั้นใครที่ปรับจูนหาช่องไม่เจอนะคะ หรือไม่ได้อยู่ในช่องที่เราบอกก็สามารถดูโลโก้ของช่องได้เนาะ ชื่อช่องบ้านบ้านทีวีนะคะ
อ่าใช่ใช่
แล้วก็เราสองคนก็จะ standby รอ
ไม่รู้แหละถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นเอ่อเครื่องเครื่องรับเครื่องรับสัญญาณ
พี เอส ไอ
ดาวเทียมดาวเทียม
ค่ะ กล่องรับสัญญาณดาวเทียมค่ะ
ดาวเทียม มันมีทุกช่องนะครับมีทุกกล่องแหละครับเพียงแต่ว่า
ส่วนมากจะได้เกือบเกือบทุกกล่องใช่
อยู่ช่องไหนเท่านั้นเองก็หาเอาหน่อยสี่ทุ่มก็เริ่มต้นหาเลยเพราะ
ค่ะ ค่ะหลักๆเจ็ดสิบสามกดก่อนเลย
เอ่อไม่ไม่ถ้ามันถ้ามันไม่ใช่
<laughs>
พี เอส ไอ ไง
อ๋อค่ะ
ถ้าไม่ใช่ พี เอส ไอ ก็พอสี่ทุ่มครึ่งปุ๊บก็ท่านหาเจอก็จบพอดีสวัสดีครับ
<laughs> แต่ว่าถ้าสมมุติดูเราทางหน้าจอโทรทัศน์ไม่ทันไม่เป็นไรค่ะคุณอา ทางในมือถือก็ได้สะดวกอืมเข้า
ในมือถือก็ได้ในมือถือพิมพ์พิมพ์คำว่ากังฟูเพย์บอยแค่นั้นนะมันก็มาแล้วเออ
Google พิมพ์เลย YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้ขึ้นให้คุณผู้ชมเลือกแบบดูไม่ทันตอนไหนก็เลือกชมได้เลยและอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจัดรายการของเราได้นะคะ
มากันแล้ว ใช่ ใช่ใช่
สงสัยเรื่องไหนข้องใจเรื่องอะไรนะ ถ้าเป็นเรื่องกับเรื่องใต้สะดือเรื่องเพศนะ ถามมาเลยคุณอาร์ตตอบได้หมด
นี่
เออ
ทุกวันนี้ผมได้รับโทรศัพท์นะครับ
ค่ะ
จากคุณผู้ชมเนี่ยเยอะเยอะมากๆแฟนคลับผมมีเป็นล้านๆ
ค่ะ
กล้าบอกอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเด็กรุ่นใหม่ต่ำกว่าสามสิบลงไปอาจจะไม่รู้จักผม
ค่ะ
นะแต่ถ้าสามสิบขึ้นไปแล้วก็ทุกคนต้องรู้จักชื่อชื่อนี้แหละ
ค่ะ ล่าสุดเห็นว่าไปเดินห้างไหนมาแล้วห้างแทบแตก ซุปตาซุปตา
เออมันไม่ก็เห็นเป็นวัตถุโบราณไง เพราะว่ามันเออยังอยู่อีกเหรอ
<laughs> ทำไมเคลื่อนที่ได้
เออยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
ค่ะ
เออขอถ่ายไว้เก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อยเผื่อว่าอีกอีกไม่นานก็คงจะต้องเป็นวัตถุโบราณหรืออะไรอย่างนั้น
ค่ะ <laughs> อ๋อนี่เดี๋ยววันเสาร์นี้วันเกิดคุณอา
ใช่ไหมว่าไอ้ไอ้ไอ้สิ่งเหล่านี้นะครับไอ้สิ่งเหล่านี้เราเราเราอย่าเป็น
อืม ค่ะ
ทีนี้เผอิญผมเนี่ยเป็นคนที่อาจจะเป็นคนดื้อรั้นก็ได้นะ
ค่ะ
ดื้อรั้นมันอยู่ทนอ่ะ เออมันอยู่ทนเนี่ยปีนี้เอาเอาปีนี้เอาปีนี้ปีหกสี่เนี่ย
ส่วนใหญ่หนูเห็นคนดื้อนี่ไม่ค่อยอยู่ด้วย ค่ะ
เผาเพื่อนไปแล้วหกคน เผาเพื่อนไปแล้วหกคน
<laughs> อย่าว่าเลยหนู
อายุน้อยกว่าก็มีอายุเท่ากันก็มี
หนูก็เผาไปเยอะหนูก็เผาหนูก็เผาไปสองคน
ใช่ไหมมัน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 เราเราต้องเข้าใจตรงนี้แต่ทีนี้ว่า
<laughs> ค่ะ อืม
เผอิญไอ้ร่างกายที่ผมแข็งแรงเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวท้ายๆผมจะบอกว่าทำไมร่างกายผมถึงแข็งแรง
อืม
ทานอะไรเดี๋ยวจะบอกแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งบอกบอกแล้วเดี๋ยว
อืม คุณผู้ชมเกาะหน้าจอรอดีๆแล้วเดี๋ยวเลื่อนไปช่องอื่น
เดี๋ยวท่านรู้ท่านรู้แล้วท่าน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายๆอันนี้นี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริงก็ขณะอายุเจ็ดสิบหกเนี่ย
<laughs> เราเก็บไว้เผยเก็บไว้เผยตอนหลัง อืม ต้องมีเคล็ดลับสิคะ
สมรรถภาพสุขภาพร่างกายเนี่ยมันยังปึงปึงดังดังอะไรอย่างนี้อยู่เนี่ย
คือ
เฮ้ยมันอยู่ได้ยังไง
คือต้องแอบกระซิบว่าคือคุณอาเนี่ยอยู่คอนโดคนเดียวแล้วช่วงโควิดเนี่ยก็คือแบบไม่ได้ออกไปไหนแล้วที่บิยาเจอคุณอาเนี่ยก็คือแบบเนี่ยตอนตอนที่เจอที่ไม่ได้ออกโทรทัศน์นะคะก็คือ อย่างเงี้ยสดใสร่าเริงอย่างนี้เป็นแบบนี้จริงๆเลยคือแบบปกติอะคุณอาถ้าเป็นผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวอะ
ก็มันก็ จริงๆจริงๆเป็นคนที่ชอบทะลึ่งนะพูดจาทะลึ่งนะ
จะหงอยแล้วนะ
มันมันแบบทำให้จิตมันสดใสอ่ะบางทีมองอะไรเราก็คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่
ค่ะ แบบกากันกากันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหรอ
แต่ดูในไทม์ไลน์ก็ได้ในไทม์ไลน์ในในในมือถือนั่นนะผมจะมีผมจะมีคำคมคำปรัชญาอะไรใส่เข้าไปอยู่เรื่อยๆ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ผมจะใส่นึกอะไรได้ผมก็ใส่เข้าไป
แต่คุณอาถ้าผู้ชายแบบว่าเป็นผู้ชายแบบนิสัยทะลึ่งมันก็ดูไม่แปลกอะแต่ถ้าผู้หญิงอย่างหนูแล้วแบบทะลึ่งเนี่ยคุณอาเขาก็บอก
อ้าวเดี๋ยวนี้ผู้หญิงทะลึ่งนั่นเนี่ยแม่งเซ็กซี่เลย
เขาก็บอก
ผู้หญิงเนี่ยทะลึ่งเนี่ยเซ็กซี่เลยดูพอเขาทะลึ่งมาปุ๊บทำให้เราคิดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืมพูดจริงพูดเล่นเนี่ยหยอกก็เปล่า
เนี่ยจริงๆทุกวันนี้นะครับที่ได้รับที่ได้รับโทรศัพท์มาก
ค่ะ
ก็คือผู้ชาย เพราะว่าปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับนะครับพออายุ สามสี่สิบ ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สามสี่สิบ ขึ้นไปปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เท่าที่อาสังเกตดูแล้วก็อาอยู่ในวงการนี้มาเนี่ย
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องยารักษาโรค
อืม
ยารักษาโรคเนี่ยที่กินกันปวดไอ้นั่นปวดไอ้นี่เป็นไอ้นั่นเป็นไอ้นี่แล้วกินกินกินเข้าไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันไปทำร้ายทำลายสมรรถภาพทางเพศโดยไม่รู้ตัว
เรียกว่าเป็นตัวแปรต้นเลย
แล้วอย่างเบาหวาน
ค่ะ
กินยาลดน้ำตาล
ค่ะ
เชื่อหรือว่ามันจะลดอย่างเดียว
ก็ลดน้ำตาลก็คือต้องลดน้ำตาลทั้งตัว
มันลดน้ำตาลมันก็ลด อารมณ์ลดความรู้สึกลดลงไปด้วยอันนี้นี่คือเรื่องจริงใช่ใช่
อ๋อใช่น้ำตาลทำให้สดชื่นอ่าค่ะใช่
มันก็ลดลงไปด้วย ใช่ไหม
อืมความกระปรี้กระเปร่า
สมรรถภาพทางเพศ สมรรถภาพทางเพศก็โดนลดลงไปด้วย
อื
ยาลดความดัน
ม ลดความดัน
เออใช่ไหมลดความดันโลหิต
อ้าว มันต้องเลือดลมสูบฉีดสิมันถึงจะโดอ่ะ
อ่าใช่ใช่แต่มันไปลดปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่ลดตรงนั้นอย่างเดียวดิ
อืม มันก็ไม่โดสิ
มันก็ไปลดส่วนอื่นด้วย
อ
นี่ไง
ื
ว่าบอกว่าพวกตัวยาพวกเนี้ยแล้วทีนี้พอเวลาสามสี่สิบขึ้นมาสี่สิบกว่าขึ้นมา
ม ค่ะ ค่ะ
ก็ที่โทรศัพท์มาทำไมสมรรถภาพทางเพศมันถึงไม่ค่อยแข็งแรงเลย
ค่ะ
ไม่ค่อยตึงตึงตังตังเลยเหมือนเมื่อก่อนเลยก็เพราะ
ค่ะ เพราะใช้ยาแต่ถ้าไม่ใช้ยาก็ไม่ได
ใช้ยา ใช้ยาเหล่านี้ใช่
้ อืม
แต่มันโดยไม่รู้ตัวไง
ค่ะ
พอโดยไม่รู้ตัวทีนี้ว่าในส่วนที่โดยไม่รู้ตัวเนี่ย
ค่ะก็ต้องทำความเข้าใจกับยาก่อนว่าที่เรากินไปมันมันทำส่งผลยังไงเนาะ
ใช่แล้วถ้ายิ่งอายุมากห้าหกห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบนี่ยิ่งเลวร้ายใหญ่
มันก็ไปเรื่อยๆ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 
ยิ่งเลวร้ายใหญ่
อืม
ทีนี้อาถึงบอกว่า มันควรจะมีตัวเสริม
ค่ะ
เติม
ค่ะ
ก็เหมือนกับ รถยนต์อ่ะ
ค่ะ
ทำไมต้องใส่ออโต้ลูปไอ้อะไรอ่ะไอ้ไอ้สองจังหวะสามจังหวะเลยก็เพื่อ
อ๋อ
ทำไมไม่ใส่น้ำมันเครื่องอย่างเดียวอ่ะ
ค่ะ
ทำไมต้องมีใส่ออโต้ลูปใส่ไอ้สองจังหวะสามจังหวะเพื่ออะไรเพื่อไปปลุกเร้าให้พวกก้านสูบกระบอกสูบหัวสูบอะไรต่างๆมันมัน
มันทำได้ดีขึ้นมันลื่นขึ้น อัดฉีดได้ดีขึ้น
มันอัดฉีดได้ดีขึ้นนี่นี่นี่คือนี่คือจริงๆร่างกายมนุษย์เราก็เป็นอย่างนั้น
เอ๊ะคุณอาค่ะแล้วอย่างนี้จะรู้ได้ยังไงคะว่าสิ่งที่เราเลือกมาใช้กับร่างกายเราเนี่ยมันไม่มีฤทธิ์มาต้านหรือว่ามาค้านกับยาที่แบบที่เราใช้ไปอะค่ะอา
คือทุกวันนี้เราต้องเราต้องอ่าใช่ใช่
ถ้ามันหักกันนี่มันก็ อืม
เราต้องเข้าใจนะ
ค่ะ
เราจะได้ยินคำโฆษณาจากในทีวีอะไรต่างๆไม่ได้ว่าใครนะ
ค่ะ
ไม่ได้ว่าใครพิจารณาเอาเอง
สรรพคุณบางทีอาเขาบอกบรรยายสรรพคุณมา
ส่วนมากแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะใช้
ค่ะ
หลักวิชาของ ผงวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ อืม
เข้ามาเพราะมันเร็ว
ค่ะ
แล้วมันแรง
ใช้ปุ๊บเห็นผลปั๊บทันใจ
อ่ามันเร็วแล้วมันแรงแต่จริงๆแล้วผมบอกว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ
ไปไวเหมือนกัน ค่ะมันส่งผลในระยะยาวนะคุณผู้ชม
มันใช้ไม่ได้
ค่ะ
จริงๆแล้วต้องใช้พวกเกี่ยวกับสมุนไพร
ค่ะ
สมุนไพรมันจะเป็นตัวแปรมันจะค่อยๆสะสมค่อยๆเสริม
อ๋อ สมุนไพรมันมีฤทธิ์ช่วยบำรุงใช่ไหมคะ
มันก็เหมือนเหมือนกับลงรากฐานอะ
ค่ะค่ะ
ลงลงรากฐานให้มันให้มันแข็งแรงขึ้นมา
อื
มันมันไม่ใช่ว่าเทปุ๊บนี่จะต้องโอ้โหอย่างนั้นอย่างนี้เลย
ม อ๋อถ้าหนูเข้าใจไม่ผิดนี่ถ้าเป็นแบบพวกยาวิทยาศาสตร์ก็เหมือนแบบเรากินยาพาราอย่างงี้ไหมคะอาแบบ
เร็วเลยเออมันมันนั่นแหละ
เม็ดหนึ่ง พอไม่ได้ก็สองเม็ดสามเม็ดแบบเพิ่มเรื่อยๆ
ใช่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 อันอันเนี้ย
อ๋อมันก็ส่งผลในระยะยาวสิคะอา
ทีนี้ในส่วนหนึ่งเนี่ยที่ผมถึงบอกไงบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องเข้าใจแล้วเราจะต้องหนึ่งเชื่อถือ
ค่ะ
ในสิ่งที่ เราได้รับการแนะนำจากใคร
อืม จะต้องมีความมั่นใจในผลิตภัณฑ์นั้นจริง
จะไม่แม่นจัน มันไม่ใช่เอา เอาใครเอาดาราเอาคนดังมาบอกว่าเนี่ยผมทานนี้ทั้งที่เขาไม่ได้ทานหรอกแต่เขาจ้างมาโฆษณา
อืมจ้างมารีวิว
อันนั้นอ่ะคุณต้องพิจารณาให้ดีอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่า เดี๋ยวเราไปรับชมสิ่งดีๆจากทางรายการก่อนดีกว่าเดี๋ยวเรื่องนี้เราคุยกันต่อยาวเดี๋ยวมาชมช่วงต่อไปค่ะ
พักสักครู่ครับ
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
สวัสดีครับ ผมกังฟูไทยเพย์บอย วันนี้อยากนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องกาแฟในการที่จะได้ช่วยในการเสริมสมรรถภาพทางเพศของคุณผู้ชายโดยตรงเลย ยืนยันนะครับ เป็นกาแฟที่สุดยอดจริงๆของในขบวนการกาแฟทั่วๆไป เพราะมันมีส่วนผสมส่วนผสม สมุนไพรทั้งหมดในการที่จะช่วยในการฟื้นฟูเสริมสร้างสมรรถใครที่อ่อนแอไม่ค่อยมีพลังไม่ค่อยแข็งแกร่งไม่ค่อยมีความอึดความทนอะไรต่างๆแล้วกาแฟกังฟูตัวนี้ แค่ชงหนึ่งซองนะครับดื่มก่อนสักครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง นะครับจะทำให้ท่านเนี่ย มีการสร้างพลังตัวเองแล้วมี power ในการสูงในในในสมรรถภาพตอนนั้นเลยนะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับกาแฟกังฟู สามกล่องแถมหนึ่งกล่องในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท สามกล่องแถมหนึ่งกล่องนะครับตกแล้วกล่องนึงตกสี่ร้อยกว่าบาทหนึ่งกล่องมีสิบซองเท่านี้ครับถ้าสนใจนะครับถ้าสนใจหรือว่าใส่ใจกับ สุขภาพของตัวเรานะครับที่มันตกต่ำมันด้อยลงไปแล้วต้องเสริมนะครับ โทรที่เบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ด เบอร์นี้นะครับโทรได้ตลอดเวลาครับแล้วกังฟูจะเป็นคนรับเองแล้วก็มีอะไรที่จะสนใจสอบถามหรือว่าข้องใจอะไรถามกับกังฟูได้โดยตรงเลยอย่าลืมนะครับกาแฟกังฟู
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
ค่ะกลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ
นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟูดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะดีเจวิยาค่ะดำเนินรายการช่วงที่สองแล้ว
เป็นช่วงที่สองของรายการนะครับ ช่วงแรกสี่ทุ่มโดยประมาณนะครับ
ค่ะ
ไอ้ที่ต้องรายงานนี่เพราะว่าบางท่านเปิดมาในช่วงที่สองอะไรวะสิบนาทีนะเองจบแล้วอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับท่านจะต้อง
ค่ะ เอาไปแล้ว เปิดมาสวัสดีค่ะ
<laughs>
ค่ะหรือว่าใครที่รับชมไม่ทันนะคะก็สามารถไปรับชมใน YouTube ก็ได้ใน Facebook ก็ได้นะคะพิมพ์ว่ากังฟูเพย์บอยขึ้นเลย
คือคือดูดูรายการนี้แล้วไม่ง่วงอ่ะดูรายการนี้แล้วไม่ง่วงอ่ะแล้วมันก็เละ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ถ้าจะหาสาระมันก็มีบ้างไม่มีบ้างก็พูดอะไรต่างๆอะไรไป
พอมีวันนี้มีสาระคุณอาวันนี้เราจะมาคุยเรื่องสาระกัน
แต่ว่า ถ้าเป็นชื่อของผมนี่มันก็ต้องเข้าใจแล้วว่าผมพูดเรื่องอะไร
ค่ะ ค่ะคุณอา หนูเคยเห็นข่าวอะค่ะที่บอกว่ามีสาวประเภทสองค่ะคุณอาเขาฉีดฮอร์โมนนะคะเข้าร่างกายเพื่อที่จะต้องการให้เอ่อดูมีหน้ามีนวลแล้วก็หน้าอกเขาอะใหญ่ขึ้นแล้วในทางทางเดียวกันเขาก็ไปกินยาลดความอ้วนด้วยเพราะว่าเขาอะอยากจะผอมใช่ไหมคะ
คือคือ
แล้วมันหักกันสรุปว่าเขาช็อกแล้วเขาเสียชีวิตค่ะอา
คือพวกนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยธรรมชาติให้อะไรเรามา
ค่ะ
อันอันนี้บอกตรงๆเลยนะครับ
ค่ะ
บอกจาก วัตถุโบราณบอกกับคุณนะครับ
<laughs> ค่ะ
ธรรมชาติให้อะไรเรามา
ปูชนียบุคคล
ธรรมชาติให้อะไรเรามาเราก็ทำในสิ่งที่ธรรมชาติให้มาให้ดีที่สุด
ค่ะ
ถ้าเขาให้เราเป็นผู้ชายเราก็ต้องเป็นผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาให้เราเป็นผู้หญิงเราก็เป็นผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เขาให้เรามาเป็นผู้หญิง เลือกไป ดันดันทะลึ่งไปเป็น
<laughs> เสียของหมด
เป็นเป็นเป็นอะไรนะทอม
ทำ
เอออะไรเงี้ย
ดีอะเสียของหมด
ใช่ไหม แล้วเขาให้เป็นผู้ชาย
ค่ะ
ไปเป็นกระเทยอะไรอย่างนั้น
อืม
นะแล้วเขาให้ผู้ชายกับผู้ชาย
ค่ะ
มาแย่งกันแย่ง
<laughs> เขาให้
แย่งแย่งเพศหญิงกันแต่นี่เขากลับไม่แย่งแต่เขาจับมือแล้วไปด้วยกันนี่ไงมันมันเพี้ยนไปเพี้ยนกันไปหมดแต่ทีนี้ว่าทุกอย่าง
เขาจับมือเดินไปด้วยกัน ค่ะ แต่ว่าค่ะ ค่ะ
เราทำตามธรรมชาติ
ค่ะ
ถูกต้องที่สุด
ค่ะ
ไม่มีปัญหา
ค่ะ
เราสังเกตไหม กระเทย
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้ว่ากระเทยไม่ดีนะครับ
อุ้ยเดี๋ยวนี้สวยกว่าผู้หญิงอีก
เราไม่ว่ากระเทยไม่ดี
ค่ะ
คือเขาเขาก็เพียงแต่ว่าเขาผิดจากความเป็นจริง
ค่ะ
แล้วปัญหาเขาเยอะไหม
เยอะ
ต้องเสริมต้องเติมต้องแต่งต้องทำให้สวย
ค่ะ
นี่ไง มัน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 ถึงบอกว่า
เขาต้องทำอะไรที่มากกว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชายที่แบบเป็นเพศแบบปกติ
คือเอาเหอะท่านทำไปเหอะ
อืม
มันก็เป็นสิทธิ์ของท่าน
ค่ะแต่
แต่ไอ้ที่เราพูดเนี่ยเราพูดในฐานะของทั่วๆไปว่าเฮ้ยถ้าโดยธรรมชาติแล้วเขาให้เราเป็นอะไรเราก็เป็นอย่างนั้น
ค่ะ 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 ค่ะแต่ในกรณีเนี้ยค่ะคุณอาคือหนูสังเกตได้ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องการเลือกเลือกใช้ยาค่ะคุณอาเพราะว่ายายามันมีฤทธิ์ต้านกันนะคะยาฮอร์โมนคือมันจะเพิ่มเพิ่มน้ำเพิ่มแบบไขมัน
ก็นี่ไงก็บอกว่าธรรมชาติเขาให้มาอย่างนี้แล้วเราไปเพี้ยนกับเขาทำไม
โอ้แล้วไปกินยาลดความอ้วน มันก็หักกันแล้วก็เลยช็อก
เออมัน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 ไม่ใช่อ่ะ
เออ
ทุกคนอ่ะ เวลาเราหายใจเนี่ยเราไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีค่าอะไรเลย เราไปอยู่ห้อง
ค่ะ
ไอ ซี ยู นี่
อื
เราไปอยู่ห้อง
ม
ไอ ซี ยู เนี่ยเอาท่อออกซิเจนมาเอาอะไรมาน่ะเท่าไหร่
อุ้ยฟื้นมาได้วันหนึ่งก็ดีใจแล้ว
ใช่ไหมล่ะนี่ไงเรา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 ควรจะเข้าใจตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า
ค่ะ
ผู้ชายเราเนี่ย
ค่ะ
ธรรมชาติเขาให้อะไรมา
ค่ะ
เราก็ทำในสิ่งที่ธรรมชาติให้มาให้ดีที่สุด
ค่ะ
เข้าใจที่สุดแล้วก็ดูแลมันสุขภาพร่างกายความเป็นชายชาตรีความเป็นอะไรต่างๆ
ค่ะ แล้วถ้าสำหรับคุณผู้ชายที่อยากมีความคิดที่อยากจะเริ่มบำรุงสมรรถภาพของตัวเองควรที่จะเลือกซื้อยังไงให้
จริงๆไอ้การบำรุงเนี่ย
ให้ยามันไม่หักล้างกันนะคะอา
ไอ้การบำรุงเนี่ยนะ จะบอกเลย
ค่ะ
ผู้ชายทุกคนเนี่ยพอเวลาอายุมันอายุเท่าไหร่ก็ตาม
ค่ะ
แต่ถ้า สมรรถภาพการแสดงออกเราเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยมันด้อยแล้ว
ค่ะ
มันอ่อนแล้ว
ค่ะ
ต้องรู้จักหาอะไรเสริมอะไรเติมแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมนี่นี่นี่มันมันมันชัดเจนเลยใช่ไหมแล้วไอ้การเติมการการเสริมอะไรเนี่ย
คือ ค่ะ
ต้องดูให้ดีแล้วก็เชื่อถือให้ได้
ค่ะ ค่ะ
ว่าในสิ่งที่ต่างแต่ถ้าถ้าดูรายการนี้
ค่ะ
ผมแนะนำเลยนะครับ
ค่ะ
Double Max Plus ที่น้องบีย่าถืออยู่ในมือนี้
ค่ะตัวนี้เลย
เป็นสมุนไพร
ค่ะใช้ร่วมกับยาโรงพยาบาลได้
นะครับ เป็นสมุนไพรที่จะช่วยเสริมเติมแต่ง
ค่ะ
สร้างสรรค์ในสิ่งที่ความเป็นชายชาตรีไอ้ที่ท่านหย่อนสมรรถภาพไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยมีพลังไม่ค่อยมีอะไรต่างๆอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ อันไหนสึกหรอก็ฟื้นฟูมันขึ้นมา
อันนี้ท่านฟื้นฟูได้เลย
ค่ะ
กล้ารับรองเลยเพราะว่าใช้กับตัวเองมา
ค่ะ อันนี้เห็นผลในระยะยาวด้วย
จากอายุตัวเองเท่านี้แล้วก็ใช้มาผมใช้มาตั้งเก้าปีแล้ว
<laughs> สองปีที่แล้วคุณอาสงกสะแงกกว่านี้
เออ ใช้มาเก้าปีแล้วนะนี่เรื่องจริงเพราะฉะนั้นนะครับท่านใดนะครับ
<laughs> ค่ะ
ท่านใดนะครับ <coughs> ที่ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม
ค่ะ
ถ้าสมรรถภาพทางเพศถ้าอ่อนแอไม่ค่อยเอาไหนแล้วก็มอง พวกบ้านเนี่ยเขาค้อนประหลักประเหลือกเนี่ย
ค่ะ
ฟื้นตัวเองใหม่ทำตัวเองใหม่
ค่ะ
Double Max Plus ตัวนี้
ค่ะ
สามารถช่วยให้ท่านกลับมาเป็นชายชาตรีได้เลย
ค่ะ
แล้วช่วงนี้มีโปรโมชั่นครับ
ค่ะโปรโมชั่นนะคะหนึ่งกระปุกแบบนี้กระปุกใหญ่นะคะมีหกสิบแคปซูลทานได้สองเดือนเลยนะคะตัวนี้นะคะแถมมากับเป็นตัวพกพานะคะแบบนี้ในหนึ่งแพ็คเนี่ยจะมีสี่แคปซูลนะคะให้สองแพ็คเลยเป็นแปดแคปซูลเอาไว้ออกนอกสถานที่ได้นะคะพกง่ายพกสะดวกแล้วก็ยังจะมีนะคะเป็นสูตรน้ำสำหรับคุณสุภาพสตรีนะคะแบบนี้ให้ไปสามหลอดค่ะแล้วก็ยังไม่หมดนะคะของแถมพิเศษฉลองครบรอบสิบเอ็ดปี Double Max Plus นะคะเป็นเครื่องโกนหนวดไฟฟ้านะคะสำหรับคุณผู้ชายนะคะตัวนี้เป็นชาร์จไฟบ้านด้วยพกสะดวกแล้วก็ชาร์จง่ายด้วยนะคะตัวนี้ให้ไปหนึ่งเครื่องเลยให้หมดนี้เลยค่ะ
เซตนี้สุดคุ้มนะครับเป็นการฉลองครบรอบ
อืม
สิบเอ็ด ปีนะครับของ
ค่ะ
Double Max Plus
แค่กระปุกเดียวก็คุ้มแล้ว
หกสิบ แคปซูลเนี่ยครับ
ค่ะ
สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองครับ
อ่าพร้อมของแถมทั้งหมดนี้เลย
ทานง่ายๆครับคืนละหนึ่งแคปซูลเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม
แล้วถ้าจะปฏิบัติงาน
ค่ะ นัดด่วน
ก่อนหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ก่อนหนึ่งชั่วโมงอีกหนึ่งแคปซูล
อืม
แล้ว ในชั่วโมงหลังจากนั้น
ถึงทางด่วนเลย
ท่านเหมือนกับติดปีกบินเลยอันนี้กล้าพูดเลยทานง่ายๆเลยแล้วไม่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 มีปัญหาอะไรเลย
อืม ค่ะ ค่ะเซ็ต
ไม่ได้มีไม่ไม่ได้มีไม่ได้มีติดขัดเรื่องเกี่ยวกับ
กระปุกใหญ่
ยาโรงพยาบาลยาหมอสั่งอะไรเพราะอันนี้เป็นสมุนไพรอาหารเสริม
ค่ะ ค่ะไม่ขัดกับการทำงานของยาที่คุณหมอสั่งมาเนาะ
โดยตรงเลย ถ้า หลายๆท่านนะครับยังยังบอกว่าเอ้ยอยากจะได้
จะดีเหรอขอลองก่อนหน่อยละกันกลัวซื้อมาแล้วแบบจะไม่ดีอะไรเงี้ยมีกระปุกเล็กให้ลองไหมม
อย่างกระปุกเล็กอย่างสามสิบแคปซูลหนึ่งพันสองร้อย
ี นี่เลย
บาทสามสิบแคปซูลแต่ถ้าแนะนำนะครับ
ค่ะ มีของแถมเช่นเดียวกัน
ถ้าแนะนำ
ค่ะ
ให้ใช้อย่างหกสิบแคปซูลมันจะได้ครบสูตรครบ
หกสิบคุ้มกว่า ค่ะ
เสร็จแล้วก็ครบเวลามากกว่า
ก็หนูเห็นใครสั่งกระปุกเล็กไปก็กลับมาสั่งกระปุกใหญ่ต่อทุกทีอ่ะอืมเนาะก็สอบถามได้เบอร์โทรคุณอาทิ้งไว้ให้แล้วด้านล่างนี้นะคะ
ใช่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  เบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนี่แหละครับ
สอบถามได้สำหรับทุกๆผลิตภัณฑ์เลย
โทรโทรหาผมได้ สอบถามได้
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ปรึกษาได้ตลอดเวลาครับ
หลับอยู่ก็ลุกมาตอบไหมคะ
หรือถ้ายังยังไม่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 มั่นใจในในสรรพคุณดับเบิลแม็กพลัสที่ผมแนะนำ
ค่ะ ค่ะ
ถามผมได้ครับ
ค่ะหรือว่าแบบเอ้ยใช้ยานี้อยู่หรือว่าอาการเป็นอย่างนี้อยู่กินได้ไหมใช้ได้ไหมอย่างนี้ก็ได้หมดเลยเนาะ
ได้ได้ครับ แต่ส่วนมากแล้วเข้าใจครับพอผมพูดปุ๊บเข้าใจเลยสั่งกันเลย
โอ้คุณอาการันตีเองขนาดนี้
ครับจะ
เนาะแล้วก็ค่ะช่วงสุดท้ายนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านสำหรับทุกๆการติดตามด้วยที่มาอยู่กับเราทางบ้านบ้านทีวีค่ะ
อ่ะ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะครับ
ค่ะ
จะหลับจะนอนอะไรประตูหน้าต่างปิดให้ดีฟืนไฟให้ดีแล้วโควิดด้วย
โควิด
<laughs> อย่าลืม
ค่ะ
คืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับแล้วพรุ่งนี้เราพบกันราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะวิยาเองนะคะวันนี้วิยาขออนุญาตนะคะเป็นตัวแทนคุณอานะคะมาแนะนำแล้วก็ย้ำเตือนกันอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันเนาะกับกาแฟที่คุณอาได้โปรโมทอยู่ตอนนี้แบบหลายๆคนอาจจะแบบเอ๊ะทำไมหน้าตาไม่ค่อยคุ้นเลยนะคะซึ่งปกติเนาะของเราจะเป็นแบบนี้ที่คุณอาโปรโมทอยู่นะคะคือกาแฟมิราเคิลนะคะแต่ว่าตอนนี้อัปเดตใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะการันตีด้วยคุณภาพที่เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ นี่เลยไม่พูดเยอะเจ็บคออ่ะให้ซูมๆดูใกล้ๆแน่ตีตาโลโก้คุณอาขนาดนี้เอาชื่อเสียงของคุณอามาการันตีเองขนาดนี้ดังนั้นด้านในต้องไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ ด้านในก็เป็นแพ็กเกจ แพ็กเกจนี้ด้วย กังฟูแน่ก็ใครที่สนใจนะคะก็ยังโทรสอบถามคุณอาได้เหมือนเดิมเนาะย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะกับเบอร์โทรศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ด นะคะอ่าย้ำกันอีกสักรอบหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เผื่อจะลืมกันได้นะ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ด นะคะเบอร์โดยตรงของคุณอาเลยนะคะจะโทรไปอุ๊ยจะโทรไปสอบถามข้อมูลก่อนก็ได้จะโทรไปปรึกษาก่อนก็ได้ว่าใช้ได้ไหมทานยังไงเป็นอันนี้เป็นอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้หรือเปล่านะคะก็ติดต่อกับคุณอาได้โดยตรงเลย มีย่ามาย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งเดี๋ยวเผื่อจะลืมหน้าลืมตากันไปนี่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 ฝากด้วยกาแฟตัวใหม่ โลโก้กังฟูนะคะ ทำไมถึงเปลี่ยนเป็นโลโก้คุณอาอะคุณอาบอกว่าแก่ละพักนี้ไม่อยากอธิบายเยอะเจ็บคอ